ไม่ต้องพูดอะไรมากให้ภาพมันอธิบาย อยากได้ปลาแบบนี้ทำไมไม่ใช้ซาบิกิตัวนี้นะครับผมเพื่อนซีงานทะเลเลยซาบิกิตัวนี้นะครับจะมีมาด้วยกันสองรูปแบบจะมีแบบผู้แฟดมีแบบหนังปลาลักษณะงานนะครับผมก็จะเป็นงานทะเลนะเจอฝูงปลาเหวี่ยงไปเลยตีไปเลยได้สี่ตัวติดห้าตัวติดหกตัวติดนะครับไม่ต้องใส่เหยื่อนะเพราะว่าเรามีผู้แฟดระยิบระยับมาให้แล้วปลากัดแน่นอนมีหนังปลามาให้แล้วปลากินแน่นอนติดแน่นๆเลยนะครับทุกอย่างทำมาเพื่อล่อปลาและให้ปลาเข้ากัดเหยื่อเราได้อย่างง่ายดายตีไปทีนึงนะครับห้าตัวหกตัวนะครับผมเราจะไม่เหวี่ยงไปแล้วได้แค่ตัวเดียวแน่นอนนะใช้ซาบิกินี่แหละครับมีมาด้วยกันหกตะขอถ้าเกิดอยากเล่นงานทะเลได้ดีขึ้นใช้เลยครับซาบิกิจากค่าย Forte อันนี้ผมแนะนำเป็นเคล็ดลับเคล็ดลับโคตรเคล็ดลับของนักตกปลาเลยอย่าลืมนะครับซาบิกิจากค่าย Forte รับรองไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน